ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมชื่ออาจารย์นพพรสว่างนะครับปัจจุบันก็ทำอยู่สมาคมนวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ตอนนี้ที่โฟกัสมากับพี่หนึ่งเนี่ยอย่างนึงก็คือ ที่นี่เนี่ยจะมีเรื่องสามมิติใช่ไหมครับที่อาจารย์พูดถึงก็คือเรื่องสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมไอ้เศรษฐกิจเนี่ยผมเห็นภาพแล้วว่ามีหลายๆท่านเข้ามาเนี่ยน่าจะเดินได้ละ ทางด้านสิ่งแวดล้อมก็ไม่น่าห่วงเนื่องจากมีการดูแลอย่างเข้มแข็งแต่ว่าเรื่องของโรงเรียนที่มันหายไป แล้วจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างเพราะว่าเนื่องจากว่าชีวิตของคนเรามันจะเป็นวัฏจักรเวียนไป ถ้าเราไม่สร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาภายใต้วิธีการที่ถูกต้อง มันก็ทำให้สิ่งที่สร้างไว้มันก็สูญหายไม่มีคนสืบต่อแล้วคนรู้สึกว่าการอยู่ที่นี่มัน มันไม่ไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น แล้วคราวนี้คนก็อยากจะลงแบงล่างเพราะอะไรครับโรงเรียนไม่มีที่นี่ และสิ่งที่มันล้มเหลวที่สุดที่เคยไปพูดที่กระทรวงทีตอนนั้นบริหารงานอยู่ที่โรงเรียนช่างก็คือ ทำไมคุณจัดงบประมาณเป็นรายหัวให้เด็ก เพราะฉะนั้นโรงเรียนใหญ่ก็ยังจะได้งบเยอะอยู่นี้ตลอดโรงเรียนเล็กก็จะไม่มี แล้วพอคุณเหลือเด็กน้อยๆปุ๊บคุณก็ยุบ วิธีที่ใช้สมองน้อยที่สุดคือยุบโรงเรียน นั่นคือที่เรากำลังทำ ทั้งที่สิ่งที่เขาอยู่ตรงนี้มันมีคุณค่ามากกว่าการที่เขาไปขวนขวายข้างล่างมากๆห้องเรียนของเขาอยู่ในห้องตรงนี้ครับซึ่งเด็กข้างล่างไม่มีโอกาสได้เรียน คราวนี้ผมก็เลยเลยก็เลยทำโครงการหนึ่งตอนนั้นไปพัฒนาครูเริ่มเริ่มต้นโรงเรียนแรกโรงเรียนแม่ลิศที่แม่ฮ่องสอน นะครับอบรมครูเกี่ยวเรื่องกระบวนการ Active Learning ภายใต้ข้อจำกัดที่ไม่มีเทคโนโลยีแต่เราจะสอนเด็กยังไงให้มีความคิดสร้างสรรค์ได้อะไรได้มันมีกระบวนการอยู่ แล้วที่นี่มันมีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจ ต้นทุนทางทรัพยากรทุกอย่างมีครบ ขาดเพียงอย่างเดียวคือทำไมคนที่นี่ลงไป ก็ต้องถามว่า ทำไมเขาถึงอยู่ตรงนี้แล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นหรือเปล่า มีรายได้จากตรงไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่หนึ่งทำคือตัวเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าถูกทางแล้วเพียงแต่โรงเรียนเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงได้บ้างอย่างแรกครับ ปัญหาที่ได้ยินตอนนี้คือที่บอกว่าไม่มีเด็ก ถ้าไม่มีเด็กแล้วเราไม่ทำโรงเรียนเนี่ยแสดงว่าเราเราเราไม่ใช่ไม่ได้มุ่งจะทำละ ผมก็บอกหนึ่งเฮ้ยไม่มีเด็กทำยังไงให้มี ก็ต้องเริ่มสร้างอะไรบางอย่างโดยหลักสูตรที่เมื่อเช้าคุยกับอาจารย์คือจะเซตมาสามส่วนคือเราไม่ได้ปิดไม่ได้ปฏิเสธการศึกษาขั้นพื้นฐานเรายังใช้หลักสูตรแกนกลางเป็นตัวชี้วัดเหมือนเดิมอยู่แต่เราให้เปอร์เซ็นต์มันน้อยหน่อย แต่สองตัวที่ต้องมาบริการหลักสูตรคือหลักสูตรของเกี่ยวกับเรื่องท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นวิถีชีวิตอาชีพ และก็พื้นที่ตรงนี้นำปราชญ์ชุมชนเนี่ยมาช่วยกันเอาองค์ความรู้สังเคราะห์ออกมาแล้วทำเป็นหลักสูตรบวกกับความรู้เรื่องโลกสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมที่ทางทีมที่หนึ่งหรืออาจารย์เองต้องเอาความรู้ทั้งสามส่วนเนี่ยมาบูรณาการกันแล้วสร้างหลักสูตรขึ้นมาใหม่ ภายใต้ห้องเรียนและกระบวนการที่มันเกิดขึ้นในกลุ่มนี้ครับผมว่ามันเกิดขึ้นได้ เพียงแต่ตอนนี้จะเริ่มทำคือที่คุยไว้ถ้าจะ action เลยนะครับเดือนหน้าเนี่ยเดือนสองเดือนง่ายๆคือจัดค่ายขึ้นมาก่อน จัดค่ายเยาวชนพัฒนาทักษะเพื่อทำให้คนรู้ว่าที่เนี่ยมันเริ่มมีค่ายเรียนรู้มีศูนย์การเรียนรู้อะไรขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก่อน แล้วก็อาจจะให้เด็กที่ในรุ่นอายุสักมัธยมหรือต่างที่เคยลงไปอาจจะกลับขึ้นมาลองลองเข้าค่ายการเรียนรู้อะไรต่างตรงที่ตรงที่ที่เดิมครับที่ที่เดิมของโรงเรียนจะอยู่ตรงตรงนู้นที่